สวัสดีครับผมกับ มันพบกับ EP 3 นะครับผมก็จะมา cover เพลงเพลงหนึ่งนะครับผมบอกผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมอยากจะบอกว่ารักจงรอรอเพราะรักนะครับผม บ่โดนหรอกนะครับผม ทุกอย่างจะเป็นจริงนะครับขอแค่รอกันนะครับผมเชื่อมั่นแล้วก็มีเหตุผลซึ่งกันและกันนะครับผมเลยบอกเพลงนี้ไปนะครับของพี่กุ้งสุธิราชในกำอาสยามครับผม เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมทาง Facebook นะครับผมหรือว่าช่องพระเอกภูธรด้วยนะครับ Channel ครับผม อีกไม่กี่ปีให้รอรอพี่นะแก้วตา จะรอไม่นานหรอกนะ จะหวนขึ้นมาดังคำขอร้อง อดทนตั้งใจ รอสุขสุขใสเป็นครูครอง น้องเท่านั้นที่พี่หมายปองแม่เนื้อทอง คนงาม อีกไม่กี่ปีหวังว่าคนดีคงรอไว้ ถนอมความรักพี่เอาไว้ถนอมดวงใจอย่าให้บอบช้ำ โปรดจงเชื่อใจ รับปากเธอไว้ ทุกถ้อยคำ ท่องคำรัก ทุกเช้าค่ำย้ำเตือนประจำทุกๆนาที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใดยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปลี่ยนล้นข้ามปี เธอจ๋าเธอฟังให้ ดี รักที่มีไม่เคยจางหาย อีกไม่กี่ปี อีกไม่กี่ปีจึงรอวันพี่ไปชื่นชม จะหอมแก้มน้องให้สาสม ที่รักเอวกลมไม่เคยซึมคลาย จะมีรักเดียวไม่แลเลี้ยวยิ่ง อื่นใด รักแต่น้องจนหมดหัวใจ รักเรื่อยไปให้เธอจงรอ จงรอนะรอเพราะรักนะไอ้เหม่งนะ สู้ไปด้วยกันนะครับผม อย่าปล่อยมือนะจ๊ะ <laughs> รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด